ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ ภารกิจยิ่งใหญ่นะคะ เอ่อ ถ้าเพื่อนๆที่ติดตามช่องของแอนอยู่นะคะ ก็จะรู้ว่าตอนนี้นะคะ แอนนะคะกับคุณสามีนะคะ ฮัสซานนะ เราอ่ะมีโปรเจกต์หนึ่งนะคะ ที่เราจะทำก็คือการ เอ่อ ออกร้านนะคะ ขายสเต๊ะนะคะทุกคน <laughs> ซึ่ง เอ่อ งานนี้เป็นงานอีเวนต์ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ ประมาณเขาคาดว่าอีเวนต์นี้จะประมาณ เอ่อ มีประมาณ สองพัน คนนะคะ แล้วก็ เอ่อ มีเวลาในการขายนะคะ ตั้งแต่ตอน สิบโมงนะคะ ถึงประมาณ หนึ่งทุ่มนะคะทุกคน ซึ่งนั่นหมายความว่า เอ่อ คน สองพัน คน แล้วก็มีเวลาขายที่ยาวนาน เราจะต้องเตรียมของเยอะมากนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ แอนก็กำลังนะคะจะมา เอ่อ เตรียมของนะคะ เพื่อที่จะไปขายในวันเสาร์นี้ ซึ่งวันนี้นะคะเป็นวันพุธนะ แอนก็จะมา เอ่อ เอาเนื้อที่แอนหมักไว้นะคะ แอนจะทำไก่สะเต๊ะนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวจะหมัก เอ่อ ที่นี่นะ แอนหมักทิ้งเอาไว้แล้วนะคะ แอนก็จะมาเสียบนะคะสะเต๊ะ แต่ว่าเดี๋ยวแอนนะคะจะพาเพื่อนๆนะมาดูคร่าวๆนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยุ่งจริงๆ แอนจะไม่มีเวลาเยอะมากนะคะในการอธิบาย แล้วก็การใช้พื้นที่ที่แอนเตรียมของเนี่ย แอนใช้เขาเรียกว่า Commissary Kitchen นะคะทุกคน ก็คือเป็น space เอ่อ เหมือนห้องครัวนะคะ ที่เราสามารถเช่านะคะ แล้วก็ เอ่อ ใช้รวมกันกับ เอ่อ คนที่ขายอาหารเจ้าอื่นๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะ เอ่อ ต้องเข้าไปทำงานแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปลองเสียบสเต๊ะ ซึ่งเป้าหมายของเรานะคะ จริงๆแอนไม่แน่ใจว่าวันนี้จะทำเสร็จไหมนะ เพราะว่าเราจะต้องเสียบสเต๊ะถึงทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย ไม้นะคะทุกคน ก็มาดูกันว่าวันนี้จะทำได้กี่ไม้นะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นแม่ค้าขายสเต๊ะมาแบบ เอ่อ หลายยาวนานหลายปีนะคะ ก็คือไม่เคยทำเลยด้วยซ้ำนะ นี่ก็จะเป็นครั้งแรกนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวมาดูกันนะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างในค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นสถานที่นะคะ ที่แอนจะมาเตรียมอาหารนะคะ ซึ่งแอนสมัครเป็นสมาชิกนะคะ เอ่อ รายปีเอาไว้นะคะทุกคน Hi <laughs> อ่ะ โอเค
Smells good.
ก็มีแชร์กับเจ้าอื่นๆนะคะ แล้วก็นี้ก็จะเป็นเชลฟ์เก็บของนะ แอนมีไก่นะคะ ที่แอนแช่ไว้ในตู้เย็น แล้วก็เอาไม้มาเดี๋ยวจะมาเสียบนะคะ โอเค เดี๋ยวขอเตรียมตัวจัดของแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน นี่เจ้านี้เขาขายคัพเค้กนะคะทุกคน เขาก็มาเตรียมเพื่อออกงานนะคะ แล้วก็ มีแบบ station ให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ อันนี้ก็สามารถทำงานได้ก็จะมีเครื่องให้ใช้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์นี่คือถ้าเขียนว่าเป็นของเจ้าของที่นี่นะคะ เราก็สามารถใช้ได้หมดนะคะ แต่ถ้าอย่างเงี้ย do not touch ก็คือเป็นของที่เขาลงทุนนะ เป็นร้านที่เขาลงทุนเขาซื้อเราไปใช้ของเขาไม่ได้นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่า เอ่อ อย่างเงี้ย property of Prep นะคะ Prep ก็คือชื่อของ facility นะคะ ก็คือสถานที่ที่เรามาใช้เช่าเนี่ยค่ะ ที่นี่ก็สามารถว่าเราสามารถที่จะใช้เครื่องพวกนี้ได้นะคะ โดยที่ไม่มีปัญหา เดี๋ยวแอนไม่ได้ทำอะไรเยอะค่ะ แอนก็จะใช้พื้นที่เล็กๆตรงนี้ เพราะว่าแอนไม่ได้จอง ไม่ได้จองเวลาไว้นะคะ ดังนั้นเราก็ใช้พื้นที่แค่นี้นะคะ ก็ไม่มีปัญหา โอเค ตอนนี้ฮัสซันกำลังมาเอาไก่ หนักมากนะทุกคนไก่ประมาณ สี่สิบ พาวด์นะคะ Can you do it? <laughs> Okay. <laughs> Alright. หนักมากนะเนี่ย มี แอนหมักเอาไว้แล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวมาดูว่าได้กี่ไม้ อันนี้ประมาณ สี่สิบ พาวด์นะคะ จริงๆมีอีก มีอีกกระบะหนึ่งนะคะ ก็อีกประมาณ สี่สิบ พาวด์ทั้งหมดเราทำ แปดสิบ พาวด์นะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเรามาเสียบสเต๊กกันดีกว่าค่ะ ลืมตอกบัตรนะคะ เวลาใช้เข้ามาในพื้นที่เราจะต้องตอกบัตรก่อนนะ นี่ไง พราวไทยนะคะ นี่เป็นชื่อของเรานะ ชื่อบริษัท <laughs> So this is in
Cool. Yeah.
โอเค เริ่มกี่โมงอะ เริ่มตอน
Eight forty-six.
แปดโมงสี่สิบเจ็ด
Looks good.
They're so big. They have a camera. Mm, look at this one.
I have to move or I'm gonna get sleepy. Do they have a rule of like cannot dance?
No dancing?
When you <laughs> no dancing.
I think the rule is dance. You must dance. That's kind of ratty, huh?
Yeah. ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบเที่ยงคืนแล้วนะคะ เราเริ่มกันประมาณสองทุ่มสี่สิบเนาะสองทุ่มห้าสิบ ได้มาทั้งหมดกี่ไม้ baby total how many stick?
three hundred.
ได้มาสามร้อยไม้ <laughs> โอ้ย กว่าจะได้นะคะทุกคนลินดา ก็เอามาเก็บ
nine hundred more to do.
<laughs> เอาเข้าไปเก็บนะคะ เรามี shelf ของเรานะ เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงนะคะ ได้ชั่วโมงละร้อยนะ seem like a hundred per hour yeah ชั่วโมงละร้อย because now it's three hour แล้วก็ที่นี่นะคะ ลืมบอกว่าเขาคิดเป็นชั่วโมงนะคะทุกคน ดังนั้นนะแอนก็เลยจะต้องรีบนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะเอ่อทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพักแค่นี้นะคะ ก็ได้แค่ สามร้อย ไม้ เหลืออีกประมาณ เก้าร้อย ไม้นะคะ ทุกคนที่ต้องทำนะ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องรีบเคลียร์นะคะ space เวลาที่เราใช้งานเนี่ย เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ต้อง clean ทุกสิ่งอย่างนะคะ แต่ว่าเขาจะมี station นะ เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะ ก็จะมี station ตรงข้างหน้าตรงนี้นะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะล้าง เอ่อ แล้วก็เก็บทุกอย่างเข้าที่นะคะ ที่เรายืมมา ก็คือสภาพที่เรามายังไงก็ให้คืนกับสภาพนั้นนะคะ โอเค ทำงานกันต่อค่ะ โอเค ตอนนี้เราก็จะทำการล้างนะคะ ที่นี่นะ อันนี้เป็นโซนบริเวณล้างนะคะ ก็คือเขาจะมีเครื่องล้างจานนะ เห็นไหมคะ มีเครื่องล้างจานกดปึ้งนะคะ แล้วก็ เร็วมาก อบความร้อนอะไรให้ด้วยนะคะ ว้าว นี่นะคะ <laughs> ตอนนี้เรา ปิด เอ่อ โค้ดให้เขานะคะ ที่เครื่องที่ร้องอะต้องใส่รหัสนะก่อนออกนะคะ ตอกบัตรเสร็จแล้วก็ ออกได้เลย โอ้ย โอ้ย ดึกมากแล้ว กลับบ้านกันดีกว่า โอ้ย หนาว ตอนนี้นะคะ แอนก็ มาถึงที่งานนะ Cascade Relay นะคะ เป็นงานวิ่งครั้งยิ่งใหญ่นะคะ ของเมืองนี้นะ ที่แอนอยู่นะคะ ก็คือที่ Bend Oregon แล้วก็วันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆที่ติดตามอยู่ก็จะรู้ว่าแอนนะคะ เอ่อ มี ออกบูธนะคะ มาขาย ไก่สะเต๊ะนะคะ แล้วก็สะเต๊ะโทฟู เดี๋ยวจะพาไป ที่บูธนะคะ ไปดูว่า มีอะไรบ้างนะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ คร่าวๆนะ ก็จะมีคนจัดงาน ก็จะเน้นจะเป็นเต็นท์คนจัดงาน ส่วนอาหารก็จะอยู่แถวๆนี้นะคะ มีพิซซ่านะคะ มีแบบ น้ำแข็งใส มีเบียร์ มีอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ตรงนู้นก็เป็นอาหารเหมือนกันนะคะ ร้านนี้นะคะ มีขาย เอ่อ น้ำแข็งใสนะคะ ใช่ บูธน่ารักมากเลยนะคะ นี่พิซซ่านะคะทุกคน <laughs> แล้วก็อันนี้บาร์บีคิวนะคะ ว้าว จริงจังมากเลยอะ แล้วก็ อันนี้ไม่รู้อะไรนะ น่าจะเป็นเครื่องดื่มนะคะ ชื่อว่าพามี่นะคะทุกคน เราก็จะมีเกมนะ อันนี้นะคะ เกมขว้างขวานนะ ให้เล่นนะคะ แล้วก็นี่นะ ก็ให้คนรีแลกซ์นะคะ นี่นะคะ บูธของเรานะคะ ฮัลโหล
All right, just the chicken.
นี่ค่ะ
You want um, extra peanuts or extra? Absolutely. Yeah. You want everything on? We got um, veggies, peanut, uh, bread, and tofu.
เมื่อกี้นะคะ พอมาถึงที่บูธปุ๊บ ยุ่งแบบหัวฟูเลยนะคะทุกคน เลยไม่ได้ถ่ายบรรยากาศตอนที่ย่างนะคะ เพราะว่าแอนมีตำแหน่งเดี๋ยวให้ดูนะ นี่ฮัสซานนะคะก็คือดูในเรื่องของการ take order นะคะ เพราะว่าจะทำได้คล่องแคล่วนะคะ ก็นี่ลูกพี่กฤษนะคะ พี่ที่น่ารักนะคะ คนไทยมาช่วยนะ แล้วก็ลูกสาว ลูกชายก็อยู่ตรงน้องน้องมาตินนะคะ นี่พี่กฤษนะคะ แล้วก็ ก็มีเซตนะคะ จานก็มีอาจาดมี peanut sauce นะ แล้วก็มีพวก เอ่อขนมปังนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือที่เราย่างเอาไว้ เดี๋ยวต้อง เอาไปอุ่นหน่อยนะคะ แล้วก็นี่เตาของเรานะ ก็เซตประมาณนี้นะคะทุกคน อีเวนต์แรกก็งานเข้านะคะ ฝนตก <gasps> Oh my god บูธเปียกไปหมดนะคะตอนนี้ หนาวนะตอนนี้นะคะ และนี่นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะสำหรับการออกบูธครั้งแรกนะคะที่ประเทศอเมริกา ก็อย่างที่เห็นนะคะ ก็เจอฝนเลยนะคะ ทุกคนงานแรกนะ อาจจะมีอุปสรรคนะคะ นิดหน่อยแต่ว่าสุดท้ายนะคะ มันก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะ ก็มีลูกค้านะคะเข้ามาอุดหนุนมากมายนะคะ อาจจะไม่ได้มากแบบที่เราตั้งใจไว้ก็อย่างที่เห็นนะคะ สภาพก็คืออากาศไม่เอื้ออำนวยนะ แต่อย่างน้อยๆนะคะ งานนี้ก็เป็นงานแรกนะที่ทำให้แอนกับฮัสซานนะคะ ได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็ได้ประสบการณ์อะไรเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน และที่สำคัญนะคะ นอกจากประสบการณ์ในเรื่องของการออกบูธนะ แอนก็ยังได้มิตรภาพนะคะดีๆนะ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องคนไทยนะคะ แล้วก็จากลูกค้าต่างๆนะคะ ที่เข้ามาอุดหนุนนะคะ ก็ถือว่าคุ้มเกินคุ้มเลยทีเดียวค่ะ ก็เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่วิดีโอคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ